สุกแล้วยังไม่ตักใส่จานนะพี่น้องนะยังไม่ตักใส่ถ้วยนะ สุกแล้วจ้าแกงเห็ดนะคะใส่ แคบหมูนะคะ สามกษัตริย์จ้ะ จ้าลูอิส สตอรี่ ซื้อเห็ดมาจ้ะนี่ผักที่เขาให้มาใส่นะจ้ะพี่น้องจ้ะก็เหมือนบ้านเราเนาะเวลาแกงเห็ดเราก็ใส่อันนู้นอันนี้อันนั้นอันนี้เวลาจะทำเขาก็มีผัก หอมของเขานะให้เราเนาะแต่ เราคิดว่ากลิ่นมันแรงอะนะ กลิ่นมันแรงมันจะแกงนะแกงเห็ด มีเห็ดแชมปิญญองเนาะแล้วก็เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าแล้วก็สีขาวแล้วก็สี ไอ้นี่นะว่าจะแกง แพ็คหนึ่งก็30กว่าโครนเนาะก็ ถือว่าลดราคาแล้วนะเนี่ย แต่บ้านเขาก็ใส่แบบนี้นะจ๊ะ บ้านเราก็โหระพาต้นหอมอะไรอย่างนี้เนาะ ใส่โหระพาใส่อีตู้สิเนาะบ้านเราเนาะ อันบ้านเขาก็ผักของเขาก็เป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะล้างแกงจ้ะเราก็จะใส่นี่ มีหัวหอมแดงเนาะ แล้วก็ พริก ก็หัวตะไคร้นะตำใส่กันเลยจ้ะ ตรงนี้จะเอาแบบนี้เด้อ ตำไม่ต้องแหลกนะคะตำให้พอมันไอ้นั่นเฉยๆ สมุนไพรเรากินได้จ้ะ ตักกินให้หมดเลย นี่ เห็ดเราก็หั่นเรียบร้อยแล้วเห็ดสามกษัตริย์นะ เห็ดแชมปิญญองสีน้ำตาลสีขาวแล้วก็เห็ด นางรมนะคะเห็ดนางฟ้าเนาะ เห็ดนางฟ้า อาจ้ะเรามาปรุงเครื่องเลย น้ำปลาร้า เกลือเราใส่ไปแล้วนะ โอ้ย ฉุน น้ำปลาร้า ปรุงเครื่องก่อน ผงนัว แล้วตามใจชอบจ้ะ น้ำปลา ไม่ต้องเยอะจ้ะพี่น้องเพราะว่ากลัวมันเค็มชิมก่อนชิมก่อน ชิม น้ำเดือดแล้ว แล้วก็ใส่เห็ดลงไปจ้ะ ใส่เห็ดลงไปเลย นี่ เดี๋ยวเราก็รอแป๊บหนึ่งจ้ะแป๊บหนึ่งเนาะ จ้ะเห็ดเราก็ได้ที่แล้วเนาะ เห็ด พี่น้อง กระทะหมุนกระทะหมุนแกงเห็ดกระทะหมุน มาแล้วก็จะใส่นี่ แคบหมูลงไปจ้ะนี่เค็มไม่สงสัยจะเค็ม นึกอยากกินอะไรก็ใส่ไปจ้ะพี่น้องจ้ะอยากกินแบบนี้ก็ทำไปเลยจ้ะ ตามใจฉันตามใจฉันจ้ะ ฉันกินทำอาหารตามใจฉันจ้ะอยากกินอะไรฉันก็ใส่ลงไป สุดยอดเผ็ดได้ จัดจ้านแล้วผักเราก็นี่พี่น้องจ๋าขนาดบออยู่เมืองนอก <laughs> นี่ แมงลักแช่แข็ง <laughs> แมงลักแช่แข็งจ้ะพี่น้องจ๋า จะเอาอะไรมากมาย แมงลักแช่แข็งเอาออกมาจากแข็งก็จะเป็นอย่างนี้แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> แล้วก็ต้นหอมต้นหอมนี่หาซื้อกินได้จ้ะ ไม่ยาก ต้นหอมหาซื้อกินง่ายไม่ยากไม่ยาก นี่ ก็มีอยู่แค่นี้ละจ้ะ เท่าที่ทำให้ดูนี่เนาะแล้วแต่ใครชอบรสจัดรสจ้านรสเค็มรสไม่เค็มรสจืดรสจางก็ใส่กันเองเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ตามใจพวกท่านที่ชอบกินรสไหนนะจ๊ะพี่น้อง ที่นี่เห็ดเราก็ได้แล้วหมูเราก็น่าจะได้แล้วล่ะหมูนะเดี๋ยวมันก็เปื่อยเพราะมันร้อนอยู่นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ทีนี้เราก็จะ ใส่ต้นหอมกับ แมงลักลงไปจ้ะหรือว่าผักอีตู่บ้านเรานี่เองละจ้า ใช้มือนะล้างแล้วนะมือนะ เห็นไหมเนี่ย ล้างทั้งผักล้างทั้งมือละจ้ะ นี่ เราแกงแบบนี้นะ ไม่ได้แกงใส่ใบยะนางเด้พี่น้อง บางครั้งก็ใส่จ้ะแกงแบบใส่ยะนางก็ได้แล้วแต่ ทำได้หลายแบบ ทำหลายแบบที่เราอยากกินจ้า นี่ ดูที่หน้าตาน่าทานไหมล่ะ <laughs> หน้าตาหน้าหม่ำไหมล่ะ นี่ให้รอให้ต้นหอมสุกสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าแคบหมูนี่เราก็จะให้มันอย่างนี้นะเคี้ยวดังกรุบกรุบนะ เมนูแคบหมูเนี่ยเราทำบ่อยนะซุปหน่อไม้หมกหน่อไม้หม้ออย่างเงี้ย ใส่แคบหมูอร่อยมากจ้ะพี่น้องจ๋าลองทำเด้อถ้าใครยังไม่ทำหรือว่าใครทำแล้วก็ทำไม่อร่อยก็แล้วแต่คุณท่านนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ไม่ว่ากันชอบใครชอบมันเนาะ จะใส่หมูสดก็ได้นะหมูก็มีแต่ไม่ใส่จ้ะ เพราะว่าออกมาไว้เตรียมทำอาหารเย็น <laughs> แต่เราชอบใส่ แคบหมูจ้ะ โอ้ยตายตายลืมข้าวเบียร์บ่ใส่กระเป๋า ลืมข้าวเบียร์พี่น้อง พี่น้องจ้าลืมข้าวเบียร์ลืมข้าวเบียร์ตำแล้วตำแล้ว ข้าวเบียร์ใส่ตั้งหากไม่ได้ตำใส่กับเครื่องจ้ะเพราะว่ากลัวมันเหนียวก่อน ลืม เนี่ยข้าวเบียร์มาแล้วจ้า ข้าว บ้านเฮาก็เอิ้นข้าวเบียร์นั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ มาไว้แล้วค่ะเกือบลืมผักขี้ตูมุนหมดละมั้งอุยปุยแล้ว ผักอีตู้มุนอุยปุยแล้ว ก็จะใส่หน่อไม้ไปมันเยอะแล้วไม่ใส่หรอก เยอะแล้วกินคนเดียวด้วย คุณสากับคุณลูกกินไม่เป็นหรอกอันนี้ ทำคนเดียวกินคนเดียวอร่อยอยู่คนเดียวไม่แบ่งใครเลย <laughs> เดี๋ยวรอให้ข้าวเบียร์สุกก่อนพี่น้อง สุกแล้วยังไม่ตักใส่จานนะพี่น้องนะยังไม่ตักใส่ถ้วยนะ สุกแล้วจ้าแกงเห็ดนะคะใส่ แคบหมูนะคะ สามกษัตริย์จ้ะ